องค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนม พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองฝั่งโขง พระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่ตั้งอยู่บนภูกำพร้า เนินเตี้ยๆทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับ โดยที่มาของชื่อพระธาตุพนม ยังคงเป็นปริศนาว่า พนมมาจากไหน เคยมีคนสันนิษฐานว่า พนมอาจเพี้ยนมาจากคำว่าฟูนัน รัฐโบราณขนาดใหญ่ริมแม่น้ำโขงก็ได้ แต่ก็ยังเป็นการคาดเดานะครับ ส่วนประวัติของพระธาตุพนมนั้น พบอยู่ในตำนานอุรังคธาตุซึ่งเชื่อว่าแต่งขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช กษัตริย์องค์สำคัญของล้านช้าง ซึ่งเล่าถึงเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายังภูกำพร้า และมีพุทธทำนายว่า พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์จะถูกบรรจุที่นี่ พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าในอดีตที่บรรจุอยู่ก่อนแล้ว
แต่ไปหากินไกลทั้งเมืองกรุงเทพ
แล้วสุดท้ายนี้หลังจากที่พระศาสดาปรินิพพาน พระมหากัสสปะก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุส่วนไหปลาร้า มายังภูกำพร้าในคราวนั้น พญาทั้งห้าจากแคว้นรอบๆเสด็จมาร่วมกันสร้างอูบมุง เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพร้อมสิ่งของมีค่ามากมาย ผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงจึงเชื่อกันว่า พระธาตุพนมแห่งนี้มีอายุเก่ากว่าตามตำนานอุรังคธาตุนั้น นอกจากเป็นพระธาตุสำคัญของผู้คนสองฝั่งโขงแม่น้ำโขงแล้ว พระธาตุพนมยังมีสถานะพิเศษอีกอย่างคือ เป็นพระธาตุประจำปีวอก หรือที่ภาษาเหนือเรียกกันว่าปีสัน และมีพระธาตุเพียงองค์เดียวในภาคอีสาน ที่อยู่ในกลุ่มพระธาตุประจำวันเกิด ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือ แต่การที่พระธาตุพนมถูกเลือกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคตินี้ อาจเป็นเพราะความสำคัญของพระธาตุองค์นี้ มีมากกว่าพระธาตุองค์อื่นๆในกลุ่มวัฒนธรรมลาวล้านช้าง
ไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับก็บูชาดอกไม้ได้ที่
ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับล้านนา
หน่วย
รวมถึงในเครือข่ายวัฒนธรรมเดียวกัน
ดอกไม้ของทางวัดนะครับจะมีอยู่ทั้งสี่ด้านนะครับของประตูนำโชคนะครับ
นี่ก็เป็น ตำนานขององค์พระธาตุพนมนะครับ
ทางวัดนะครับงดให้จัดให้